Okay.
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมดังต่อไปนี้ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีแต่ความอร่อย ท่านใดที่กำลังหิวอยู่ ให้นั่งดูและใช้จักรยานในการรับชม เพราะเรื่องกินเรื่องใหญ่หิวเมื่อไหร่คิดถึงเรา
Okay.
อ่ะมาครับ สไตล์ครัวลุงแซม กลับมาแล้ววันนี้นะครับ
Okay.
กับเมนู หมู ผัดกระเทียมพริกไทย ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันไปครับ
Okay.
อ่ะหมูที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นสะโพกหมู เดี๋ยวผมจะ หั่นประมาณสัก หนึ่งจาน ร้อยกรัมประมาณร้อยกรัมนะครับ มาหั่นกันเลย นะประมาณนี้ ต่อหนึ่งจานพอดีนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้น ตามชอบเลยนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยกรัมหมู โอเค เดี๋ยวเอา พักไว้ก่อนนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะ ตำพริก อ่ะไม่ใช่ตำกระเทียมกับพริกไทยนะครับ เดี๋ยว หาโคกก่อน อ่ะได้แล้วครับไป
Okay.
กระเทียม ใส่ไปทั้งใส่ไปทั้งกีบเลยนะครับ
Okay.
พริกไทยนะครับ พริกไทยขาว ใส่นิดหน่อยเพื่อความเผ็ดร้อน โอเคตำ กระเทียมแล้วก็หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเริ่มผัดกันเลยหิวข้าวแล้วตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่า ได้เวลาไปครับ
Okay.
ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปผัดกระเทียมนะครับ กระเทียมที่ตำไว้ ใส่ลงไปเลย
Okay.
อ่ะแล้วก็หมูนะครับ เดี๋ยวใส่หมูที่หั่น ไว้ตามลงไปเลย เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ มาปรุงรส
Okay.
ซอสหอยเหมือนเดิม ปลานะครับ ลงไป ช้อนหนึ่งหน่อย
Okay.
นะน้ำตาล ชูรสนิด โอเค ใส่ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วมาผัดเลย
Okay.
โอเคหมูสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ซีอิ๊วดำเป็นขั้นตอนสุดท้าย
Okay.
ใส่ นิดหน่อยนะครับ เพิ่มสีสันมา คนเลย อ่ะโอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา มา ตักใส่จานมากินข้าวกัน ไป ปิดแก๊ส อ่ะสุดท้ายเดี๋ยว จะโรยกระเทียมเจียวเพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกันไปครับ อ่ะมากับ เมนูนี้นะครับเป็น เมนูข้าวหมูผัดกระเทียมพริกไทยนะครับมาลองชิมกัน อ่ะมา หมูกระเทียมพริกไทยนะครับ ข้าว สวยร้อนๆหนึ่งถ้วยใหญ่ๆมา ตักไปเลยคำใหญ่ๆ อ่ะมาจัดไป ยอดครับ หอมกลิ่นกระเทียมพริกไทย ยอด